สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะครับ ปีมา สองพันห้า ติดตั้งราวหลังคาแบบแท้นะครับ เป็นงานติดตั้งนี่ครับ แบบเจาะจริงนะฮะ อันนี้คานหน้านะครับ ฝั่งขวามือนะฮะ อันนี้ตัวรองนะครับ ตรงกลางนะครับ เพื่อถ่ายน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้เจาะจริงแบบรื้อหลังคาลงนะครับ แล้วก็เจาะจริงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งใกล้ๆกันหน่อยฮะ งานติดตั้งแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าก็จะอวบอิ่มแบบนี้นะครับ สวยๆนะฮะ เป็นคานแท้เลยแบบนี้ฮะ อันนี้ฝั่งขวานะครับ เราสังเกตดูอย่างนี้ฮะ จะห่างจากนี้ฮะประมาณหนึ่งเซนนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังนะครับ มาดูสังเกตตัวโน้นฮะ ด้านซ้ายนะครับ มีตัวถ่ายน้ำหนักอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อเวลาเราใส่คานจริงนะครับ เรามีแหลกหลังคาจริงๆ ก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ฝั่งซ้ายมือกันครับ โอเคนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายมือฮะ ฝั่งซ้ายมือด้านหน้าจะใหญ่กว่าเขานะครับ จะอวบกว่าเขาแบบนี้ฮะ ตรงนี้จะมียางรองนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมียางรองนะฮะ ตอนที่เราเจาะก็จะมีซีลซิลิโคนนะครับ กันน้ำซึมนะฮะ แล้วก็มีแผ่นยางรองให้ด้วยนะฮะ ทุกทุกจุดนะฮะ ทั้งตัวหน้าตัวกลางแล้วก็ตัวหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อด้านหลังอีกหน่อยครับ โอเคนะครับ เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่ามีแผ่นยางรองด้วยนะฮะ ส่วนการเจาะด้านในนะครับ เราก็จะยิงซิลิโคนกันซึมไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือชิ้นหลังนะครับ ชิ้นหลังก็จะเล็กกว่านะฮะ สังเกตดูนะครับ ในส่วนของความห่างนะครับ ตรงยางรางน้ำนี่จะห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ รอบตัวนะครับ แบบนี้เลย ทุกจุดยิงกันซึมให้ด้วยนะฮะ แบบนี้ฮะ ราวหลังคางานแท้นะครับ ใน Toyota Fortuner ฮะ แบบนี้ฮะ ใส่ออกมาแล้วฮะ เราสังเกตได้เลยของแท้นะครับ จะสวยงามนะครับ มีขนาดที่แตกต่างกันทั้งด้านหน้าตรงกลางและหลังนะครับ ถ้าเป็นตัวเทียบนะครับ หรือของเทียมหน้าหลังนะครับ จะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ตัวคานอลูมิเนียมจะเป็นชิ้นเดียวนะฮะ อันนี้ของเราจะแบ่งเป็นหน้านะครับ คานกลางและคานท้ายเอามาประกอบกันนะครับ ใครที่สนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ได้เลยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ